นี่คือคำบอกเล่าของเสี่ยโบ๊ทที่โพสต์ล่าสุดนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ค่ำคืนวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา วันนี้น้องก็จะได้มาสรุปให้ฟังกันนะคะ หากพี่ๆชอบคลิปนี้น้องฝากกดไลค์กดติดตามช่องหมวยมวยเด็ดให้น้องด้วยนะคะ เสี่ยโบ๊ทก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ และได้โพสต์ว่าผมไม่ได้โพสต์ Facebook ครึ่งเดือนเต็มๆ เพราะเบื่อหน่ายมากกับวงการมวยไทย ผมไม่ใช่คนดี 100% ครับ แต่ชีวิตผมก็ไม่เคยทำร้ายหรือทำลายใคร ผมคิดเสมอมาว่าเราอยู่ร่วมกันก็เหมือนครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าคณะ นักมวยและก็เซียนมวย น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับ ต่างคนต่างทำมาหากินให้เกียรติซึ่งกันและกัน แต่มาถึงวันนี้วงการมวยไทยในอุดมคติไม่มีแล้ว ความเห็นแก่ตัวเอาแต่ใจตัวเอง ถูกเป็นผิด ผิดเป็นถูกเลอะเทอะกันไปทั้งวงการ ทุกครั้งที่มีปัญหาก็ไม่มีครั้งไหนเลยที่จะไม่แก้ไข แฟนมวยเรียกร้องอะไร ไม่มีครั้งไหนที่ผมไม่เป็นเดือดเป็นร้อน รีบแก้ไขทุกปัญหาในส่วนที่ผมทำได้ทันที วงการมวยไทยตกต่ำเพราะเซียนมวยบางคนที่จ้องจะรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง จนลืมไปถึงความถูกต้องคืออะไร เวลาล้อมเขาได้ได้ผลประโยชน์ก็เงียบ เวลาเสียก็โวยวาย ผมจะต้องทำยังไงให้คุณพึงพอใจได้ทั้งหมด สมัยนี้คำว่านักเลงเล่นมันหมดไปแล้วหรืออย่างไร ก่อนหน้านี้การยกเลิกการตัดสินใจที่ผมไม่พูดอะไรเลยเพราะผมเสียใจมากๆ เพราะทุกคนที่เกี่ยวข้องคือทุกคนที่ผมรักและเคารพ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเอง และทุกคนที่เกี่ยวข้องในวันนั้นถูกคำสั่งห้ามเข้าเวทีมวยทั้งหมดแบบไม่มีกำหนดจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เช่นเดียวกัน ในเมื่อไม่ให้เกียรติกันแล้วไม่ได้มองว่าพ่อผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการมวย เป็นคนรุ่นพ่อที่ควรจะเคารพนับถือ ดังนั้นคนที่เกี่ยวข้องเมื่อคืนนี้ทั้งหมดห้ามเข้าชมรายการมวยของเพชรยินดีทุกคน ทุกรายการนับตั้งแต่นี้ไป ต่อจากนี้ใครไม่พอใจคิดว่าอยู่ร่วมกันไม่ได้ หรือไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ส่งรายชื่อมาที่ผมได้เลยนะครับ แล้วติดป้ายประกาศหน้าเวทีว่าห้ามเข้าชมรายการของผมทุกรายการ และต้องขอขอบคุณพี่ๆเซียนมวยหลายๆท่านที่โทรมาให้กำลังใจ ผมไม่ท้อครับ ผมทำงานของผมต่อไป และหลังจากนี้ก็คงต้องเลือกเพื่อนร่วมทางดีๆ คนดีๆยังมีอีกเยอะในวงการมวย ผมยังรักและเคารพทุกท่าน และโปรดช่วยกันทำให้สังคมมวยเป็นสังคมที่น่าอยู่มากขึ้นครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ของเสี่ยโบ๊ทนะคะ ที่ได้ระบายเรื่องที่ผ่านมานะคะ เรื่องที่มีการโต้วาทีกับเสี่ยเหนานะคะ ก็ดูแล้วเสี่ยเหนาก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เสี่ยเหนาเองแกก็เหลืออดจริงๆนะคะ ก็น่าจะเป็นมุมมองนี้ซะมากกว่านะคะ และก็เป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกของเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีนะคะ กับวงการมวยไทยที่วุ่นวายเหลือเกินในศึกของเพชรยินดีเอง และสุดท้ายนี้นะคะ น้องก็ต้องขอฝากตัวฝากใจกับช่องหมวยมวยเด็ดด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์หรือข่าวสารมวยไทย และมวยสากลต่างๆทุกรายการนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารกีฬามวยต่างๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับหมวยมวยเด็ดนะคะ วันนี้น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ